สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระเมตตามหานิยมมั่งนะครับ พระชุดนี้นะครับ เป็นพระ ผงของหลวงปู่เฮี้ยงนะครับ วัดป่าหรือวัดอรัญญิการามนะครับ จังหวัดชลบุรี จริงๆหลวงปู่เฮี้ยงเนี่ยนะครับ ท่านมีความ โด่งดังเนี่ยในเรื่องของพระปิดตาเนื้อผงเนื้อผงคุกรักนะครับ ก็เป็นมีราคาสูงมากนะครับ การดำเนินการสร้างเนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่ปีสองสี่ แปดสิบกว่านะครับ ซึ่ง พระปิดตาของหลวงปู่เฮี้ยงเนี่ยก็ผสม ผงหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อเจียม หลวงพ่อโตวัดเนินนะครับ หลวงพ่อเจียมวัดกำแพง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยก็คือมีมวลสารของพระปิดตาผง ของหลวงพ่อที่สร้างพระปิดตา ที่โด่งดังของจังหวัดชลบุรีเนี่ย รวมอยู่ไว้ แทบจะทุกหลวงพ่อเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ผงที่จะใส่ในพระปิดตาเท่านั้นนะครับ ผงหลวงพ่อแก้ว ผงหลวงพ่อโต วัดเนิน ผง หลวงพ่อเจียมวัด กำแพงเนี่ย แล้วก็ผงอื่นๆที่โด่งดังเนี่ยก็ยังใส่ในพระ เนื้อผงของหลวงพ่อ หลวงปู่เฮี้ยงเหมือนกันนะครับ ใส่ในทุกๆทุกๆพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าแล้วเนี่ย ก็จะมี ผงหลวงพ่อแก้ว ผงเกจิดังของจังหวัดชลบุรีเนี่ยผสมอยู่ด้วยทุกองค์ทุกพิมพ์นะครับ เพียงแต่ว่า พิมพ์พระปิดตาเนี่ยได้รับความนิยมมาก ราคา ถึงหลักแสนเลยนะครับ บางองค์ที่สวยๆนิยมนิยมเนี่ย แล้วก็รองลงมาก็เป็น หลักหมื่นนะครับ หลักพันก็มีพิมพ์เล็กๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูพระเนื้อผงของหลวงปู่เฮี้ยงที่ ราคา ไม่สูงนะครับ ราคาหลักร้อยเนี่ย ก็อยากจะแนะนำพระชุดนี้นะครับ ก็คือพระสงน้ำพิมพ์สงน้ำเนี่ยซึ่งมีอยู่ มากมายหลายพิมพ์นะครับ มีตั้งแต่ องค์เก่านะครับ องค์นี้น่าจะก่อน สองพันห้าร้อยหก นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหก ซึ่งจะเป็น ยุค ปลายของหลวงปู่เฮี้ยงนะครับ ที่สร้าง วัตถุมงคล เพราะท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ หลวงปู่เฮี้ยงเนี่ย ท่านเดิมชื่อ หลวงชื่อกิมเฮกิมเฮี้ยงนะครับนาคไพบูลย์เกิดปีสองสี่สี่หนึ่งนะครับ แล้วก็มามรณภาพปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลที่สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็ยังทันหลวงปู่เฮี้ยงนะครับที่ได้ที่หลวงปู่เฮี้ยงเนี่ยก็อยู่วัดป่านะครับวัดอรัญญิกาวาสเนี่ยก็ถือว่าวัดป่าที่ ที่โด่งดังในเรื่องของการ นั่งกรรมฐานนะครับแล้วท่านก็มี มี มี ใครมีเขาเรียกมีสมณศักดิ์นะครับ เป็นถึงพระราชาคณะนะครับ ได้ ได้สมณศักดิ์ที่พระวรพจน์นะครับ พระวรพจน์ปัญญาจารย์นะครับแสดงว่าท่านเนี่ยต้องมี มีศีลสมาธิ ระดับที่ ที่วิปัสสนากรรมฐานพอสมควรนะครับ ท่านได้รับเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระนะครับ แล้วก็ ชื่อสมณศักดิ์ของท่านนี่ก็บ่งบอกถึงความ มีพุทธาคมอยู่แล้วนะครับท่านเป็นอาจารย์ด้านวิปัสสนาธุระกรรมฐานนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลที่ท่าน สร้างเนี่ยแล้วก็ได้ ปลุกเสกเนี่ยก็ถือว่า มีความเข้มขลังนะครับแล้วก็ได้ความเข้มขลังของผงเก่าๆของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วก็หลวงพ่อต่างๆที่โด่งดังในยุคหลวงพ่อแก้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลทุกชนิดของท่านเนี่ยก็เชื่อได้ว่า มีพุทธานุภาพนะครับในด้านของเมตตามหานิยมเชกเช่นเดียวกับพระปิดตาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเช่าพระผงชุดนี้ไว้บูชาไว้ขึ้นคอก็ จะได้รับพุทธคุณพุทธคุณนะครับเชกเช่นเดียวกับพระปิดตาเหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับก็พิมพ์พระปิดตาเนี่ยแพง แต่พระ พระพิมพ์อื่นเนี่ยไม่ราคาไม่ค่อยสูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกของเราก็คือเก็บ หรือเช่าหาพระ พิมพ์อื่นก็ได้นะครับที่จะ เอาไว้บูชาไว้ขึ้นคอนะครับ ก็เดี๋ยวมาส่องกันนะครับว่าแต่ละองค์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ขอ เรียนอีกนิดนึงว่าพระของท่านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ได้รับ ความช่วยเหลือหรือได้รับ การอุปถัมภ์เนี่ยหรือจากลูกศิษย์เนี่ย ที่เป็นคนสร้างนะครับเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างเนี่ยคือท่านเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่นะครับท่านก็อาจจะบอก ตำรับตำราบอกสูตรผสมผงแล้วก็ปลุกเสกนะครับแต่คนที่จะไปกดพิมพ์พระคนที่เอาพระไป ให้ คนมาช่วยทำเนี่ยก็จะเป็น หลวงพ่อแฟ้มนะครับหลวงพ่อแฟ้มที่ต่อมาท่านก็จะเป็น ต่อมาท่านเป็นเจ้าวาดองค์ต่อๆมาของวัด ของวัดป่าเหมือนกันนะครับก็คือหลวงพ่อแฟ้มหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับน่าจะได้เป็นเจ้าวาดสืบต่อมา หลวงพ่อแฟ้มนี่ก็มีความโด่งดังต่อมาจากหลวงปู่เฮียงนะครับเพราะนั้นท่านก็ได้สร้างพระชุดนี้ เอาไว้นะครับหรือพระชุดไหนๆที่หลวงปู่เฮียงปลุกเสกเนี่ยก็จะได้หลวงพ่อแฟ้มเนี่ยเป็นผู้ที่จะดำเนินการให้นะครับ ก็มาชมกันนะครับว่ามีพิมพ์อะไรกันบ้างเนื้อหาเป็นยังไงบ้างองค์นี้โอ้โหดูสภาพเก่าทีเดียวนะครับ องค์นี้เนี่ยน่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อยหก นะครับเนื้อหาเก่าแล้วเขาเจ้าของเดิมก็นำไป ชุบรักแดงนะครับไว้ นะครับ ดูสิครับ พิมพ์ทรงเนี่ย พิมพ์ส่งน้ำยุคแรกๆนะครับจะเป็นทำนองนี้นะครับก็จะมี พิมพ์นี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีแกนแกะพิมพ์เพิ่มเติมอีกนะครับแต่เป็นทรงนี้นะครับทรงที่ใหญ่หน่อย ด้านหลังก็จะมีทั้งยันและไม่ยันนะครับองค์นี้ไม่มียันนะครับปกติจะมียันพระจันทร์เสี้ยว นะครับจะมียันเป็นแถวตรงลงมาแล้วก็มีพระจันทร์เสี้ยวเขาก็เรียกยันพระจันทร์เสี้ยว นะครับอันนี้ก็มีความเนื้อหาค่อนข้างที่จะเก่ามากเลยนะครับ เนี่ยมีการหลุดล่อนของเนื้อต้องเอาลักมาทาไว้นะครับ ลักก็มีหลายสีนะครับมีลักแดงลักดำอันนี้ก็ออกแดงเป็นปนน้ำตาลนะครับ ดูผงนะผงค่อนข้างเก่าทีเดียว ตัวยันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ มาดูพิมพ์ส่งน้ำเล็กนะครับส่งน้ำเล็กองค์เนี้ยส่วนใหญ่คน คนจะไม่จะ แถวชลบุรีเนี่ยจะสร้างกันเยอะนะครับจะมีทั้งวัด วัดศรีมหาราชาก็พิมพ์คล้ายๆกันนะครับ อันนั้นเนี่ยก็เป็นหลวงพ่อผิวสร้างซึ่งเดี๋ยวผมจะได้นำให้ท่านชมต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับก็อยากจะแนะนำพระที่ราคาถูกหรือไม่แพงเนี่ยไม่สูงเนี่ย ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับว่าพระชุดนี้เป็นพระเก่าปีศูนย์หกนะครับของหลวงปู่เฮียง แล้วเราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะปล่อยข้ามไป น่าเสียดายมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆแล้วก็น่ารักเล็กๆนะครับห้อยคอ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ ใช้ดีนะครับเด็กๆก็ได้นะครับเลี่ยมทองก็ไม่เปลือง และพิมพ์ทรงก็สวยงามเนื้อหาก็เก่าจัดนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ทราบเท่านั้นเองว่า แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ทราบนะครับตอนนี้ผมก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบ ดูสิครับว่า มีความเก่าเห็นไหมฮะเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเก่าทีเดียว นะครับ นะฮะอันนี้มีมีหน้ามีตาด้วยนะครับองค์นี้เห็นเห็นหน้าตาลำไรลำไร องค์นี้เนื้อค่อนข้างจัดนะครับเห็นไหมฮะเนื้อจัดมาก มียันสามตัวนะครับ มะอะมะอุอะ อะอุมะนะครับจะเป็นพิมพ์ อย่างนี้จะคล้ายๆกันหลายหลวงพ่อนะครับ ก็ ให้ท่านชมนะครับว่า ว่าเป็นอย่างนี้เอง นะครับด้านหลังก็จะเรียบนะครับด้านหลังเรียบ ก็จะพบเจอได้บ่อยนะครับท่านอาจจะมีอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับก็เลยอยากจะให้ท่านรู้จักว่า พระ ของหลวงปู่เฮียงเนี่ยก็มีพิมพ์นี้นะครับแล้วก็ ราคาไม่สูง สามารถจะ พึ่งพาพุทธคุณของท่านได้นะครับแล้วก็เป็นพระที่เมตตามหานิยมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมจริงๆแล้วผมก็เช่าหามาได้หลายองค์ทีเดียวนะครับถ้าเจอในสนามเนี่ยผมก็จะเก็บก็จะเก็บทุกครั้งนะครับที่พบนะครับ ราคาก็ อยู่ในหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆจะ แบ่งปันก็ยินดีนะครับ ก็เห็นไหมมีหลายองค์ทีเดียวนะครับ มีเจ็ดองค์นะครับที่สามารถที่จะเช่าหามาได้ แล้วก็ยังมีพิมพ์อื่นอีกนะครับพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ใหญ่หน่อยนะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นของหลวงปู่เฮี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็จะมีข้างหลังจะมียันน้ำเต้านะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ใช้ยันที่ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับซึ่งเป็น เป็น เจ้าคณะจึงพระราชาคณะที่ดูแลภาคตะวันออกนะครับและท่านก็ เป็นที่เคารพนับถือของ พระอาจารย์ต่างๆใน ในจังหวัดชลบุรีนะครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญซึ่งเป็น พระอุปัชฌาย์ของท่านเจ้าคุณหน่อด้วยนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะ ล้อพิมพ์ ล้อยันของท่านมาไว้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี พิมพ์พระ พระปางประธานพรนะครับ สองหน้านะครับ ซึ่งสร้างจากว่านสบู่เลือดนะครับ ก็ หลวงปู่เฮียงก็ได้ได้ มีการสร้างและปลุกเสกไว้เหมือนกันนะครับก็มีอยู่หลายองค์ด้วยกัน นะครับพระพิมพ์นี้ก็จะพบเจอได้บ่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนก็จะไม่ทราบว่าเป็นพระของหลวงพ่อใดนะครับ ก็เป็นพระที่ หลวงปู่เฮียงปลุกเสกนะครับแล้วก็ ที่วัดป่าสร้างนะครับก็ข้างหลังก็จะเป็นพระปางประจำวันนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะสร้างพระ ทำนองเนี้ย หลายวัดเหมือนกันหมายถึงว่า วัดต่างๆเนี่ยก็จะชอบมีสร้างพระปางประจำวันนะครับ เอาไว้ด้วยเพื่อให้คนเนี่ยได้บูชาตามวันที่เขาเกิดนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเคล็ดให้เชิญชวนให้คนมาทำบุญแล้วก็เช่าพระไปห้อยบูชาตามวันเกิดของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่ง คนก็จะไม่ค่อยรู้จักว่าเป็นของใครสร้างนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายพิมพ์มากเลยนะครับของหลวงปู่เฮียงเนี่ย ก็ มีท่านที่ทราบก็จะเก็บ เช่าหากันไป นะครับราคาก็ไม่สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก หลายพิมพ์นะครับเป็นอีก สามสี่ พิมพ์ที่หลวงปู่เฮียงได้สร้างนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ โอกาสหน้าจะได้นำพระดีๆนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆ สะสมกันต่อไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ